เป็นสินค้าโอท็อปของที่นี่เลยนะคะ เอาเราพี่ฟิล์มจ้าคางพี่เต้นนะโอเคนะเอาแรงๆนะ
ขอแซ่บๆ โอ้โห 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 หมดยัง โอ้โหอะไร
ที่นี่ที่ไหนอะ
ทำไม
ทำไมน่ากลัวขนาดนี้
เขาเป็นคนสนุก
พี่ฟิล์มน่ารักอ่ะพี่ฟิล์มคางได้ไหมอะคางได้นะมีแฟนหรือยังคะ มีแล้วค่ะ
เขามาขนาดนี้ แฟนอยู่ที่นี่ไหม เรียนเหรอ
อุ้ยแฟนมึงมีการศึกษาด้วยเหรอ
วะ ไอ้ น้องเขายังเป็นนักเรียนอยู่
มาพี่ฟิล์มคางนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไร
ขอเสียงดนตรีหน่อยค่ะ
เดี๋ยว ผมฟังดูยังไงก็ยังดูมั่วๆอยู่ฮะ
เออ
เดี๋ยวผมจัดระเบียบให้สักนิดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
อยากเอาแบบให้เป็นแนวทางสักหน่อย
เอายังไง
ขอคางแบบญี่ปุ่นหน่อยฮะ
เฮ้ยทางไปญี่ปุ่นมานี้เอา
ให้เป็นแนวหน่อย
โอ้พี่ไปอาบน้ำที่ไหนมาวะเนี่ย
เหงื่อ
พี่อะนะคางแบบญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นเลย ดนตรีอย่าลืม ชัดเลยมีแหอย่างเงี้ยญี่ปุ่นแน่นอน ชัดเลยงั้นมาขนาดนี้แล้ว
เออ
ขออีกอย่าง
อะไรอ่ะ
ขอแบบยุโรปหน่อยฮะ
ยุโรป
ฝรั่งฝรั่งหน่อย
อ๋อแบบฝรั่งฝรั่งโอเยโอ เยโอเค
big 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 หน่อย สงสัยจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับฝรั่ง
เออ
คล้ายๆกันเอาแบบที่ไม่คล้ายกันเลยดีกว่า
เออ อะไรอีกอะ
ขออีกแบบเดียว
อะไร
อินเดีย อยากฟังมาก
อินเดีย อินเดียต้องได้อยู่แล้ว อ๋อ
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่
กูดูแล้วนะ
ถามจริงๆ
อะไรฮะ
นี่คิ้วสะพานควายนะ
ฮะ โอ้เขาน่ารัก
น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสามท่านขอบพระคุณมากๆเล้ยสุดยอดจริงๆเลยโอ้โห
โอ กระเทยไอทาน้ำมันมวยด้วย
น่ารักน่ารักโอ้